กลับมาพบกับ Kerng Channel อีกแล้วนะคะ EP นี้เป็น ตราบแผ่นดินกลบหน้า EP ที่ 35 ค่ะ เชิญรับฟังได้เลยนะคะ แม่ลูกกลับเข้าห้อง ความเหน็ดเหนื่อยทำให้เอสาวรียอมนอนขดอย่างว่าง่าย เธอไม่มีแม้แต่ความฝัน นอกจากรู้สึกละไม้ตนยังนอนโยกโยนอยู่ในเรือ ละลอยล่องในทะเลพายุ เสียงพูดทำให้เอสาวรีตื่น เมนานอนห่างขวางประตู งัวเงียเช่นกัน เรือนไหวโยก จนเจ้าของบ้านเองก็โผล่หน้าออกมามอง นาเคนกลับมาในชุดเดิมที่คงแห้งกับตัว แปลก ดวงหน้านั้นก่อให้เกิดความอบอุ่นยินดี ได้รถที่จะพาเข้าลักคิมปุระแล้ว ที่หายไปคงจะจัดการเรื่องนี้ เป็นรถขนของคงไม่สบาย ไม่เป็นไร คนตอบไม่นึกถึงความสบายอีกต่อไป รีบไปเถอะ น้ำเสียงนั้นลดต่ำลง จะได้เข้าถึงลักคิมปุระตอนเช้ามืด มีเงินบ้างไหม คำถามนี้เบา จะให้เจ้าของบ้าน เตอจัดการเอง เอสาวรีไม่เคยต้องมีใครจัดการให้ เธอคุ้นแต่การออกคำสั่งให้คนอื่นจัดการ ทว่าคราวนี้ต้องยอมรับการจัดการทั้งหมดโดยดี แล้วเจ้าล่ะ จะข้ามกลับไป คำตอบง่าย หืม เสียงสูงในคอ ทั้งประหลาดใจทั้งตกใจ เดี๋ยวนี้นะหรือ ในความมืดมิดจะยากลำบากหนักขึ้น ทว่าคำตอบยังยืนยัน จะเลาะเรือตามริมฝั่งขึ้นไปก่อน ตอนข้ามจะได้ไม่ลอยเลยห่างไปมากนัก ฟังง่าย แต่คนฟังรู้ว่ายาก ไอ้หอบผ้าเปียกที่พับไว้เมื่อคืน แต่เอสาวรีสั่นศีรษะ ยกให้แลกกับผ้า คนพูดจับผ้าที่พันตัวอยู่ นาเคนยัดเยียดเงินให้สตรีผู้เป็นเจ้าของบ้าน ทว่าฝ่ายนั้นผลักมือเอะอะ เมา เมาไม่ต้องให้ เตอะ เอสวรีกุมมือเหี่ยวย่นไว้ด้วยมือทั้งสองข้าง อู้หนีแค้มซ่า อู้ซ่ายื่นเจอ อยู่ดีมีสุขนะ โป๊กมาอีก กลับมาอีกนะ รถที่นาเคนควานหามาได้ เก่าจนดีกว่าเกวียนไม่เท่าไหร่ คนขับที่ถูกปลุกมาหน้าตาง่วงงน เฮาจะส่งเจ้าก่อน เอสวรีบอกเรียบๆก่อนหันไปสั่งเมนา เจ้าคอยที่นี่ คราวนี้ดูเหมือนนาเคนอ่านน้ำเสียงออกว่า คนพูดกลับไปเป็นนายยิ่งคนเดิม คนตัวสูงเดินนำกลับไปทางตลิ่งที่ซุกเรือไว้ เมฆดำหนาคลี่คลาย เห็นดาวยะยิบ ท้องน้ำที่ปั่นป่วนสงบเรียบ พรหมบุตรนิทราคมอีกครั้ง ทั้งสองต่างหยุดเมื่อถึงเรือ คนตัวโตถอนใจหนักๆ เดิกเที่ยงฟ้าใกล้รุ่งระวายตรี หมอกเหมยมากมี ตกลงย้อยชุ่ม หนาวสถานเมื่อยามรัดติง จากดาลมกลิ้ง จากบ่อหั่นน้อง ในความเงียบ ไม่มีใครเอ่ยคำ ไร้รอยอำลา คนตัวสูงก้าวลงเรือเงียบๆ จากนั้นค่อยใช้พายยัน เรือลำเล็ก คนเดียวดายละล่องลับหายไป เอสาวรียืนมองความมืด ไกลออกไป แม่น้ำพรหมบุตร สะท้อนเงาดาว เดียรดาษระยิบระยาบ คนตัวสูงกลับไป อยู่บนภูเขาสูง คนนาคา จำจานไว้ในหัวใจ คิดถึงทุกลมหายใจ นาเคนสอนให้เธอคิด แบบคนเผ่านาคา จริง เธอจำคนที่จากไปเด่นชัด เขาเองก็คงไม่ได้กลับไปคนเดียว เขาจำเธอติดไปด้วยเฉกกัน หญิงสาวหันกลับ เมนาคอยอยู่ในรถ กา ไป คำบอกสั้น เธอไม่เหลียวมองสิ่งใด สิ่งที่ควรคิดควรทำมีมากกว่ามาก ในลักคิมปุระ เธอจะทำอะไรได้บ้าง เช้ามืดของลักคิมปุระ มีแต่แสงตะเกียงวับแวม แหลงโว่ เกวียนที่ขนกระป๋องน้ำนม มาเต็มวิ่งเกะกะ ผักผลไม้ถูกขน มุ่งสู่ตลาดคือลานกว้าง ปูด้วยเสื่อลำแพน เจ้าคนขับรถทำท่าจะจอดให้ลงกลางตลาดเอาดื้อๆ หากคำสั่งสั้นบอกห้วน ส่งอำนาจ ต่อไป แม้เจ้าคนขับอยากจะเถียง ผู้จ้ายให้มาส่งที่ตลาด มันก็ไม่ค่อยกล้า ความจริงมันต้องมาตลาดเป็นประจำ เพื่อขนของกลับไปขาย แต่วันนี้มันโกงราคา คิดค่าจ้างขามาเสียด้วย ได้แต่จำไว้ ถ้าเจ้าไม่ยอมไปส่งผู้หญิงถึงตลาด เฮาจะกลับมา สันมีดแตะกดซอกคอ โดยไม่ต้องพูดให้จบประโยค บ่อยไปในแม่น้ำพรหมบุตร มีศพถูกเชือดลอยให้เห็น ฉะนั้นมันต้องทำตามคำสั่ง ส่งจนถึงตลาดแล้วจะเอายังไงอีก รถเลยตัวเมืองออกไป พอได้รับคำสั่งให้ขับผ่านบานประตูใหญ่ เจ้าคนขับก็เอะอะอีกครั้ง เมา บ้านเจ้าบ้านนายเข้าไปทำอีสัง เข้าไป ผู้หญิงแปลก สั่งห้วนสั้น แต่พอรถเลี้ยวก็ถูกกั้น มันบ่นพึม ตานแล้ว บอกแล้วไม่เชื่อ เมนาชะโงกออกไป บอกยามด้านหน้าเบาๆ นายหญิง เมนาอาจจะไม่ได้เข้าลักคิมปุระบ่อย ทว่าเมื่อใดที่มา เจ้าตัวมิได้เก็บตัวบนเรือนเช่นอาม แต่จะเตร็ดเตร่ทักทาย พูดคุยไปทั่ว คนส่วนใหญ่ย่อมจำได้ และคราวนี้ถึงจะจำเมนาได้ หากไม่ค่อยจะเชื่อ นายยิ่งจะมารถแบบนี้ พอเอสาวรีก้าวลงจากรถ ผู้สาวที่ทำความสะอาดก็หันขวับมา ทีแรกคงไม่เชื่อตาว่า คนในชุดผ้าสีมอม มองไม่ออกว่าเป็นดอกดวงอะไรบ้างคือนายยิ่ง หากครั้นอีกฝ่าย ปัดผ้าคลุมศีรษะลง เจ้าหล่อนก็คุกเข่าราบ คนขับรถมองเงอะงะ คราวนี้บ่นใหม่ เจ้านาย เจ้านายแท้ๆ เอสาวรีได้แช่ตัวในอ่างน้ำร้อน ผสมน้ำมันหอม คนในบ้านถูกส่งไปแจ้งต่อมเหนทราล่วงหน้า ถึงการมาของเธอแล้ว นายยิ่งแห่งไร่ชา กลับมาสู่ชีวิตอันเคยคุ้น บ้านกว้างงดงาม สรรพสิ่งอำนวยความสุขความต้องการพร้อม เมื่อคืน เธอยังหนาวสั่นในเรือนปุปะ คืนก่อน เธอนอนในกระท่อมบนภูเขา ภาพชีวิตคลี่คลาย ผันผ่านรวดเร็ว ทว่าเธอจานจำชัด เพราะเช่นนี้จึงมิต้องพูดจา พูด ลมจะพัดพาไปหมด นาเคนน่าจะข้ามฟากได้แล้ว เธอมั่นใจในความสามารถของบุรุษผู้นั้น ป่านนี้น่าจะเดินทางกลับ เธอคาดน้ำใจของคนตัวโต ทรหดได้เป็นอย่างดี แต่ที่กลับไปคงเป็นที่กองกำลังพักพิง จากนี้นาเคนจะซอกซอนในป่าเตรียมเฮกศึก เอสาวรีลุกพรวด เธอต้องรีบ จะรักสุขรักสบายอยู่กระไรได้ บุรุษผู้นั้นช่วยเธอจากความตายและความอัปยศ เธอจะรอช้าให้เขาตายแบบอัปยศกระนั้นหรือ เมนาได้รับอนุญาตแต่แรกถึงเรือนแล้วว่า ไปพักได้ ทว่าพอไม่มีอาม เจ้าตัวกลับคอยกระทำหน้าที่ตนอย่างอดทน เอสวรีรับผ้าเช็ดตัวมาห่ม พลางถามปราณี ไม่รีบไปอาบน้ำหรือ เมนาเงยหน้า ดวงตาบอกเป็นคำพูดโดยไม่ปริปาก เอสวรีรับรู้ความจริง ความทุกข์บีบคนให้รู้คิดมากกว่าจะพูด คนเป็นนายพยักนิดๆรับรู้ เดี๋ยวเจ้ากับเฮาไปโรงหมอด้วยกัน อามผ่านไป เมนาขึ้นมาแทน ในโลกย่อมต้องมีตัวตายตัวแทนเสมอ เอสาวรีนุ่งกางเกงขายาว เชิ้ตแขนยาว แบบชาวตะวันตก จะมีก็แต่ผ้าผืนบางตวัดห่ม กลัดเข็มกลัดตรงหัวไหล่มิให้เลื่อนไหล ผมที่ยังเปียกน้ำ เกล้ากระหมวดไว้กลางศีรษะ รองเท้าหุ้มแบบอินเดียนนุ่มสบาย คล้ายรองเท้าย่าถัก หากทว่าพอเดินผ่านระเบียงยาวออกมา สู่เรือนด้านหน้าก็ชะงัก โสรยา ยืนพิงราวระเบียงคอยเงียบๆ คนที่เพิ่งมาถึงแน่ใจ ไม่มีใครล่วงรู้การมา ไม่มีใครเห็นการเดินทาง โสรยาต้องรู้ในสิ่งที่ไม่มีใครล่วงรู้ คนยืนคอยส่งม้วนกระดาษในมือให้ เอสาวรีมองหน้าก่อนลดสายตามองม้วนกระดาษนั้น ทีท่าไม่ปริปากของอีกฝ่าย ชวนให้สนใจ เธอรับมาคลี่ ข้อความเป็นกึ่งแถลงการณ์ เนื้อความ ไร่สองพี่น้องถูกปล้น เอสาวรีถูกเผ่านาคาจับ คนเป็นข่าวถูกจับ เงยจากกระดาษแผ่นนั้น คนนำข่าวมาให้ ข่าวที่เขาเตรียมกันไว้ คนส่งข่าวเปิดปากเป็นประโยคแรก ถ้ามีการเตรียมแถลงการณ์ การเตรียมอย่างอื่นต้องกระทำล่วงหน้า ตอนนี้แจกไม่ได้เพราะเจ้ารังนูพลอยหายไปด้วย เอสาวรีคงนิ่ง นิ่งแบบเผ่านาคา ในความนิ่ง สมองคิดรวดเร็ว เธอจำวันที่รถคันใหญ่ของโสรยาวิ่งสวนทางรวดเร็วได้ คนขับละไม้หนอเก้น เดี๋ยวนี้ขณะนี้เธอแน่ใจ นายเคนต้องมิใช่แค่คนเถื่อน โสรยาเคยศึกษาจากประเทศอันเจริญยิ่ง ที่เอสาวรีปักใจได้ว่าเป็นประเทศเดียวกับนาเคน ฉะนั้นคนทั้งสองน่าจะคุ้นเคยกัน สตรีตรงหน้าชะโงกใกล้กระซิบแผ่ว บางกลุ่มบางพรรคไม่ต้องการสันติภาพตรงนั้น ทำไมไม่อยู่บ้านเงียบๆสักวันสองวัน รอให้มีข่าวแล้วค่อยออกมา คนพูดทำท่ายักไหล่ แบมือยักคออย่างน่าขัน ถึงตอนนั้นค่อยต่านคำว่า สบายดี ไร่สองปี้นองกับเฮาอยู่ร่มอยู่เย็น การกระทำดังนั้นเป็นการหักกัน เอสาวรีค่อยบอกช้าๆ เราพร้อมหรือยังล่ะที่จะให้คนอื่นแยกแยะเราได้ คนถูกถามนิ่งไป ดวงตากระพริบอย่างตรองตาม เจ้าเฮาคือเพื่อน แต่ใช่พวกกันหรือเปล่า พวกไร่ชาคิดอย่างไรต่อเผ่านาคา ต้องมีคนถามข่าว ทำไมไม่ให้เขาคิดเขาถาม ที่ต้องใช้เวลา ทำไมพวกเฮาจะบอกหมด พวกข้างบน เอสาวรีหยุดนิดนึง ที่อยู่บนภูเขาต้องการเวลา เราต้องทำให้ที่นี่ หญิงสาวชี้ลงกับพื้น ลังเลสักพัก พวกชอบพูดชอบโต้เถียง โอ้อวด อีกสักอาทิตย์ละมั้ง กว่าจะยอมรับว่าเจ้ารังหนูหาย รอยยิ้มเอสาวรีขยับแค่มุมปาก ไม่รู้ด้วยซ้ำ หายด้วยวิธีใด น้ำเสียงมีบางอย่างที่ทำให้คนเป็นเพื่อน แลตรงเข้าไปในดวงตา เงาแห่งความตายส่งกระแสเยียบเย็นซ่านออกมา คนเคยพลั่นพลึงนาเคน ด้วยแววแห่งความตายฉายชัดบนสีหน้า โสรยาได้เห็นรอยเช่นนั้น จากเอสาวรีอีกคนแล้ว ความตายของคนอันเป็นที่รัก ความตายของคนเป็นศัตรู ประทับรอยลึกไว้เสมอ โสรยาผงกศีรษะ ดึงกระดาษแผ่นนั้นคืนมา ฉีกละเอียดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย โชคดีของนอเก้นและเผ่านาคา เอสาวรียืนมองผู้ที่จากไป รถคันใหญ่แล่นตรงเร็วขึ้น มือขาวๆยื่นออกมา เศษแถลงการปลิวว่อน ใช่ นอเก้นโชคดีที่ได้มิตรเช่นโสรยาเช่นกัน เจ้าตัวหมดสงสัย ผู้จากไปได้ข่าวการมาของเธอจากผู้ใด ถ้านาเคนมีขีดความสามารถส่งข่าวถึงมเหนทราได้ การติดต่อระหว่างโสรยากับนาเคนน่าจะเป็นเรื่องปกติ เอสวรีใช้รถคันเล็กเปิดประทุน ขับช้าๆด้วยตนเอง วันนี้ มีเมนานั่งคู่ในตอนหน้า ไม่มีเจ้าคนตัวสูงเป็นคนขับ ไม่มีอาม ไม่มีกระทั่งอาย ที่ชะเง้อชะแง้ดูโน่นดูนี่ตื่นเต้น ชีวิตพล่อง ว่าง หากในความทรงจำ จริงเช่นที่นาเคนกล่าว ทุกคนมิได้หายไปไหน ทุกคนสูญสิ้นเมื่อเธอตายต่างหาก เมนาดูมีความสุข ถ้าได้อยู่ใกล้ๆนายยิ่ง คนแปลกหน้าและพวกลูกซึกที่เห็นในเมือง มักทำให้เจ้าตัวห่อหัวไหล่ เหตุการณ์อันเลวร้ายที่ผ่านมา ได้ฝังบาดแผลไว้ในความทรงจำ และแล้วเมนาก็ตวัดผ้าคลุมผม คลุมดวงหน้าไว้คลึงๆเช่นอามเคยทำ ผ้าปกปิดความงาม อันนำไปสู่ความตาย ผ้าบดบังสิ่งที่เลวร้าย สิ่งที่ไม่ต้องการพบเห็น เมนาคงได้คำตอบจากคำถามที่เคยซักไซ้อามอยู่เสมอ ทำไมซุกอยู่บนเฮือน หรือพออากาศอบอุ่นขึ้น เมนาก็จะลดผ้าคลุมศีรษะลงมาคลุมไหล่ แทบจะไม่คลุมหน้าตามประเพณีชาวพื้นเมือง หอนแล้วคุมทำอีสัง วันนี้เมนาซุกตัว หวาดหวั่น นายยิ่งคือเกราะกำบังที่ดีที่สุด เอสาวรีเองก็ขับรถช้า ช้ามากกว่าปกติ ตลาดคือศูนย์การข่าวที่ดีที่สุดของเมือง คนในตลาด ย่อมรู้จักประดาเจ้านายของจากไร่ชา โดยเฉพาะนายยิ่งจากไร่ซ้องปี้นอง ถึงเจ้าตัวจะไม่ค่อยปรากฏให้คนในลักคิมปุระเห็นบ่อยนัก แต่ใครเล่าที่พบเห็นแม้ครั้งเดียวจะลืม แถลงการที่โสรยานำมาให้ดูบอกชัด มีแผนเตรียมจับตัวเธอ โดยเผ่านาคาจะต้องรับผิดชอบ เอสาวรียังตัวสั่นนิดๆ เมื่อรำลึกถึงเหตุการณ์ที่จะเกิด แน่หรือเจ้ารังนูจะไม่ฆ่าเธอทิ้งภายหลัง เพราะหากเธอมีชีวิตรอด เธอต้องเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดสู่สาธารณชน วันนี้ เธอต้องให้ผู้คนพบเห็น ว่าเธอยังมีชีวิตปกติสุข ตลาดยามตรู่วุ่นวาย วัว เกวียน กระทั่งแพะ แกะ มีสิทธิใช้ถนนเดียวกัน รถเปิดประทุนคันเล็กต้องวิ่งตามเกวียน คนขับไม่อนาทรร้อนใจ ฝ่ายที่เตรียมแถลงการเรื่องของเธอจะได้รับข่าวนี้ ไร่สองพี่น้องทำไมยังอยู่ดี แต่เจ้ารังนูหาย เอสาวรีเตรียมแถลงการของเธอเช่นกัน รถคันเล็กผ่านตลาดเข้าสู่โรงพยาบาล คนที่นั่งรถเข็นมาคอยจนถึงบันไดหน้า คือมเหนทรา ดวงหน้าของคนเป็นพี่ชายเกลี้ยงเกลา แจ่มใสกว่าที่เคยเห็นเสียด้วยซ้ำ คนเป็นน้องก้าวขึ้นบันไดรวดเร็ว พลางก้มลงกอด มเหนทราตบหลังน้องเบาๆ มาเร็วกว่าที่คิด คำพูดรอพลั่งพลูบนริมฝีปาก ทว่าเอสาวรีรู้ถึงนิ้วที่กดบนท่อนแขนเป็นเชิงปราม พี่ลุกได้แล้ว แต่ต้องช่วยประคอง เช้าวันนี้อากาศดี ลงไปซ้อมเดินสักหน่อย มเหนทราเกาะบ่าน้องมือหนึ่ง อีกมือดึงไม้เท้าออกมาค้ำยันช่วย ความยากลำบากเกิดจากการเดินลงบันไดสู่พื้นถนน จากนั้นค่อยเกาะกันเดินช้าๆ หากชอบพอดคาสต์นี้ช่วยกดไลค์และกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ ท่านที่กดแล้วขอบคุณมากนะคะ พบกันใหม่ EP หน้าค่ะ